ตอนนี้ผมนั่งอยู่ศาลาริมน้ำของวัดเทพเกษม ผมนายพินิจศรีไหมปัจจุบันประจำวัดเทพเกษมสถานที่ศาลาริมน้ำสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามสำเร็จปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสร้างพระสูบขึ้นสำเร็จไปสมโภชเรียบร้อยไปแล้วสถานที่แห่งนี้ที่อาที่กราบไหว้ กราบเป็นที่สำคัญแห่งหนึ่งของวัดส่วนหนึ่งของวัดเทพเกษมส่วนวัดแม่ก็อยู่ข้างบน มีวัดท่าศาลาริมน้ำ บนหน้ากราบไหว้แห่งหนึ่งกับของบ้านวัดเทพเกษม
สร้างสร้างพศได้เหรอครับ
พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม
อืมใหม่ๆนะครับ
ใหม่ใหม่ใหม่
โอ้ใหม่ๆอ่ะ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่มันเป็นแบบว่า อันตรายสูงของเขตวัดเทพเกษมเก่าเดียวมันก็ขายไปจากพศตั้งแต่นานๆแต่ก่อนผมมันมาอยู่
ครับ
ไปดินไปแล้วกับเลยมาซื้อส่วนหนึ่งของที่นี่ไว้ แต่ว่าก็จะดินต่อไว้ตอนที่มันตกวัดไกลอยู่แต่ว่ามันมีขาด
อืม
อ่าปัจจุบันใจที่ทานบ่พอ ก็ตีราคาแพงเป็นล้าน
ครับ
ประมาณหนึ่งล้านคงจะได้อยู่ว่าประมาณสามสี่ไร่ เราจะได้ต่อไปอีกแต่ว่าก็ยังมันได้ก็คอยสร้างไป นี่ได้แล้วก็มามาสร้างไว้ตลาดริมน้ำเป็นที่ท่องเที่ยวตื่มกันกับวัดน้ำเรื่องเป็นบุญที่สมโภชพระพี่กายก็สมโภชไปแล้วสถานที่นี้สมโภชไปครั้งหนึ่งแล้ว มีคนรับมันทุกคนในบักหลายคือกันเขาเจ้าก็มาหลายพี่กายนี่เนาะ ต่อไปก็เป็นศาลาทาน้ำอีกคือศาลามีแม่ตะเคียนอยู่ทั้งนั้นนา มากับไหวคนก็มาท่องเที่ยวหลายพอสมควร ก็สร้างมา
แม่ แม่ตะเคียนเพิ่นเพิ่นมีชื่ออั่นแม่มณีทรัพย์บ่ครับ
แม่มณีทรัพย์อ่าแม่มณีทรัพย์มันมีสองมีสองสื่อ
กับแม่มณีทิพย์
แม่นี้มณีทิพย์มณีทรัพย์คือหันของกัน
อืม
แต่กี้ตำนานของแม่ตะเคียนนี่ก่อนวัดเท่านี่
อัน
มีตะเคียนใหญ่อยู่ในในน้ำในน้ำโดมห้องนี่ล่ะ
ครับผม
ข้างขวามือผมนี่
อ่า
แต่ว่ามีปัญญาจะเอาขึ้นเพราะก่อนวัดกับท่านมีหยังพัฒนาบัวนักพัฒนากับมันมาพอดีได้หลวงพ่อพระผู้โควิดนักกรมีน้ำนี่ ก็ได้ ออกคิดหาพวกคิดหาจึงได้ยังใส่ค้อนใหม่ว่าสันว่า ค้อนที่แรกให้หลวงพ่อวัดป่าสงามไปมันมองขึ้นไปแล้วผมก็แลกเปลี่ยนกับเพิ่นได้ใหม่มาเฮ็ดภาษาโบสถ์การครึ่ง บ้านโบสถ์พระหลังใหญ่เทิง ก็เลยเพิ่นก็เอาเพิ่นว่าจะค้อนใหม่ผมให้เพิ่นไปเพิ่นเอาได้มันมีกำลังหลาย แต่ผมก็ยังบ่ได้ผมอธิษฐานมาเป็นจังไหนจะได้ค้อนใหม่มาอยู่นำผมว่าผมปรารถนามาได้คือความฝันของผมอีกค้อนใหม่ก็มาอยู่นำผมอีกหลวงพ่อก็ตั้งชื่อให้มณีทรัพย์มณีทิพย์ งานหนาผมต่อจากนี้ไปก็สิพาไปเที่ยวไปเบิ่งงานหนาอีกตัวนึง
ครับผม ครับเราพาไปกี่ห้องซีไปเบิ่งแม่ตะเคียนนะครับ ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่ตอนไหนแล้ววันนี้ครับครับทางด้านหลัง
ครับ
ประวัติได้มากกับผมก็ถ้ามีคนมาบอกว่าให้ไปเอาไม้เรียกว่าท่านอยู่ทั้ง อ่าคาวันกุนวายทอดวันกุนวาย แต่ว่าเจ้าของวัดมันมีปัญญาจะเอาขึ้นมา ก็เลยเกี่ยวของกับวัดไปตั้งอยู่หันตั้งสามสี่มืออย่างไรขึ้นมา ผมก็ นั่นที่ไปน้องเขาก็ไปตั้งหอเทินเพิ่นนี่แหละตั้งเครื่องเทินเครื่องย่างเพิ่นแล้วผมก็ ไปสามมือแล้ว หลวงพ่อเลยว่าพระตู้ไปนะเจ้าว่าท่านผมพระพินิจไปแน่นะว่าท่านว่าผมถือเหล็กพระตู้นะ
ครับครับ
เลยว่า ไปเจ้าไปบกขึ้นออกใหม่ว่าท่านพระก็ได้ไป
อืม
ไปแล้วเจ้าอาวาสมันกุนวายมันก็ได้ถูกมากำมือหนึ่ง พระยายทุบทุบในเจ้าใหม่มันยังจะขึ้นมันว่าหลวงพ่อเฮาน่ะตัดใหม่อยู่กับออกตนญาโยมตัดใหม่ไผ่ใหม่ยังไปเป็น ขาอย่างหนาจังหนามน้ำเนื้อหนามได้ไหมครับวันนี้ครับ วันนี้ครับพอดีไปแล้วกับ พอดีพ่อใหญ่บอกเลยเขาไปบ้าเจ้าเก่าเพิ่นเจ้าอาวาสเพิ่นพระครูกินนารีตอนนั้นก็ไปว้าบ้าไอ้ อัน ปราสาทของจีนนี่นะ
ครับ
หันไกลๆก็วัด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 ผู้หวาย พวกบ้าสองบอนว่า ข้าที่ได้ปลาข้าที่พิวัตรอยู่ว่าก็ขอให้เพิ่นขึ้นเด้อว่าซั่นพอดี พ่อใหญ่ก็จุดธูปจุดเทียนแล้วพ่อใหญ่ก็ลงไปมัน พ่อใหญ่ก็ไปเหยียบเบิ่งนะไม่เดินขึ้นทันที นี่อาจารย์ยิ่งนัก
อืม ครับ
สี่หมื่นบ่ได้ทันใดมือสี่จังก็ได้
อ๋อสีมือเลยบ่ครับ
ก็สี่มือนะครับ
โอ้
ไปเหยียบขึ้นแล้วขึ้นแล้วพ่อใหญ่ใหม่ทุกมือเล็กน้อยพวกพวกเข้าไปน้ำไปมุดน้ำมุดไฟมุดน้ำนั่นบอกไปค้ำเบิ่ง
เราไปอยู่กันยังไดกินยังได
จังเงือกับเที่ยวไปที่เขาเที่ยวไปเที่ยวไปวัดมือวัดเว้น
เที่ยวไปเที่ยว ไปตื้อเพิ่นไปง้อเพิ่น
ที่เอาเพิ่นเขาตั้งหอเทินหอยังกระบอกขึ้นทางฟังทางน้ำแดงน้ำดำ
เห็น เห็นหลวง หลวงพ่อว่าอันจนใจถอดเลยว่าซั่น
มันเป็นใจถอด
อืม
พอในตู้ได้ไปเลยก็เลยไปแล้วมันเขาเพิ่นก็ว่าขึ้นขาดจะได้นี่ก็อธิษฐานเนี่ยเทศทับลงไปไปเหยียบว่าน้องพ่อไม่ขึ้นแล้วแต่ผู้ขึ้นมาละมันนี้ว่ามาสภาพมุดเบิ่งมาไม่กับผู้อีขึ้นจากเรื่องขึ้นเลย
อืมอันนี้ไม้ตะเคียนแท้ๆเลยบ่ครับ
ไม่จะเคียนแต่แทง
เพิ่นเลยตั้งชื่อแม่มณีทรัพย์เนาะแล้วพาเขาไปเบิ่ง
อืมก็พอจะนี้ครับ
แม่มณีทรัพย์
ไปเลาะเบิ่ง
ครับโอ้
ความยาวของมันน้อยๆกันครับนี่นะ อืม
พูน
นี่ครับ โอ้เพิ่นมาเสียงโศกเสียงยังกันไปแน่แล้วแล้วว่า
ว้าย
นั่งไปไกลแล้ว
งวดนี้ผมจองด้วยคุณแม่ <laughs> แม่มณีทรัพย์ครับพี่น้อง พี่น้อง อ่าผู้ใดเบิ่งช่องแบกกี้ห้องซีครับแม่มณีทรัพย์ครับ โอ้เพิ่นสิได้นี่ ลายมือแล้วครับเด้อนี่ เนี่ยเดี๋ยวพอพินิจสีไหมเป็นไวยากรณ์ประจำ ประจำวัดเทพเกษมครับ
ความศรัทธาความเจริญของเพิ่นความศรัทธาของเพิ่นกะมีคนมาเฮ็ดมาสร้างตอนบริจาคกระเบื้องบริจาคเสามาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ แล้วมันก็ตากแดดอยู่อันนี้ศรัทธา
ผู้ ผู้ใดได้หวยเด็ดเอามาแก้บนมานี่
ว่าแก่บุญก็จะมาแก่บุญมันก็จะมาถวายนั่นถวายนี่ให้แปดหมื่นเก้าหมื่นก็ได้เพมาสร้างไว้มุ่งให้เพิ่น
โอ้ย โอ้
เคยมาเป็นคนทางไกลไงเป็นคนทางไกลเพราะว่าลิ้นอำเภอมันเขาจะมาไหน
โอ้ ว่า
เขาจะมา
ผมก็อยู่ไกลเด้อพ่อผมอยู่กรุงเทพ
มาเว้ย ทำเยอะนี่
เออ เออ เรื่องวันนี้ผมจองด้วยพ่อเด้อเจ้าแม่แม่มณีทรัพย์
บุญหลายเห็นพญาคู่พญางูพญาจำมันพญามาละเมื่อไหร่มาเห็นเพิ่นเรื่อยเรื่อยออกไปทั้งด้านหน้า
อืม ครับ
ทางหน้าเห็นเรื่อย
อันนี้
อันนี้ผู้เสื้อผู้ผู้เสื้อก็คือว่าเนาะจะว่าจังไรล่ะ
ครับมันเป็นเรื่องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลครับ แล้วแต่คนมากครับ
ทุกคนมา
ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลผมนี่เชื่อแล้วครับเพราะผมอยากแก้บนนะ
สภาพเขาใหญ่เขาทานแน่นอนแล้ว
ครับ อันนี้สุดสุดบางนี้เนาะของแม่ตะเคียน ของแม่มณีทรัพย์ แม่มณีทรัพย์ เดี๋ยวลุงมาฟังอีกก็ได้
ทางด้านล่างมีอุปกรณ์เครื่องใส่เครื่องสอยเพิ่นเพิ่นเซ็ตสางน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสางไม้ทั้งศาลาหลังลุมนี่ เป็นลักษณะขนาดเพิ่นแล้วเซ็ตซับเท่าไหร่
ครับ
เราต้องเฮ็ดไปเรื่อยตามสภาพเกิดขึ้นแบบเฮ็ดไป
ครับผม
สามคืนสี่คืนจะเท่าไหร่
อืม
เป็นเจ้าของนี่ในมันสับนี่
เพิ่นมีเจ้าของครับ
เจ้าของเพิ่น
เพิ่น
เครื่องนี้ก็มันเพิ่นดอกเพิ่นมาสังเวยเพิ่นมาหยังล่ะเพิ่นผู้เพิ่นโศกเพิ่นมานน่ะเนาะเพิ่นเชื่อถือหลายบ้านหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดเห็นมา
ครับ ครับผม เพิ่นเพิ่นอยู่ใต้ดินเลยบ่ครับใต้น้ำ
ใต้ดินใต้น้ำ
โอ้เพิ่นสิ
ความลึกประมาณสามเมตรสี่เมตร
คือมาเข้าฝันพ่อบัดนี้
มันสิได้ยังไงก็บ่จักก็มาอธิษฐานก็บ่จักเพราะว่าไม้คำเก่าถวายวัดป่าไสงาม อยู่ข้างโบสถ์เพิ่นข้างศาลาเพิ่น
อืม ครับ
ไม้ลำใหญ่ของเฮาที่ทานก็อย่างอธิษฐานมาจังได๋เพิ่นว่าเพราะมันขายเท่าแรกไม่มันแรกก็ไม่ดูเพิ่นเขาเป็นฝาโบสถ์หลังเทิง
อืม ครับ อ่า
เพิ่นเลยมาอยู่ทางศาสนาอีก
อ่าครับ อยู่อันก็เลยได้สมความปรารถนา
สมดังความปรารถนา
ครับเพิ่นก็เลยมาอยู่นำ
วันนี้กันว่าประฝันว่าเกี่ยวกับเฮ้ยผู้หญิงมันจะมาอยู่นำแล้วหลวงพ่อว่าซั่นเพิ่นยังฝันว่า
ครับ
เออ มันว่าผู้หญิงมันใส่ขอนใหม่บอกว่าโดนไล่มือคนก็มาบอกว่าเอาขอนใหม่เด้อว่าซั่นทั้งปากทั้งใหญ่ครับมันเข้าไปบางเขาปากเขา
อืม
อันนี้ก็จะมาบอกไง
ครับ
ไอ้แม่มันนี่
ก็เลยก็เลยอีกแม่มานี่
มันไม่อีกแม่มันนี่มันไม่นี่ทิพย์นี่ที่กัน
อืมอ๋อครับ
ก็เลยเกินบ้านเกิน มันมาข้างซ้ายทางขวามือของผมนี่ แม่มันนี่ทิพย์ นี่กันเขาคงฝันว่าเจ้าของเรามันฝันว่ามีผู้หญิงที่มาอยู่วัดตำหมูมาอย่างเพิ่งเพิ่งพอว่าสองคนมามันช่วยคนใหม่ว่าว่าสันว่าก็ได้ยินข่าวเขามาบอกไปเอาใหม่ไงว่าสันอยู่ทั้งป่าทั้งแยก ผมไปเมื่อเช้านี่ ไปเพิ่งเมื่อเช้าเห็น
หัวเพิ่นคืออันหัวสร้างเนาะพ่อ
เป็นหัวสร้างนี่แหละเป็นรูปสร้างเป็นรูปสร้าง
เออเป็นรูปหัวสร้างเนาะคล้ายๆเนาะ
รูปสร้าง
อ๋อ
ก็ได้มาอีหลีสมความปรารถนาอีหลีไม่เกิดขึ้นได้จังไดผมก็นึกคือต่ออาจารย์มันก็ว่า
ครับ
จะเอามากันของหนึ่งตั้งหมื่นกันได้มาเด็กเขาตัวนี้ก็มันมีปัญหาตัวนี้เกิดขึ้นมากกันแล้วก็แล้ว ผมก็ตั้งชื่อว่าแม่วันนี้คือ
อืม ครับ
มีศรัทธามาหลายคน หลายบ้านหลายเมืองเขามาชมชื่นนำเราเป็นสิ่งที่นิมิตอันดีว่าสันว่า
ครับ
มันพุทธา เหมือนประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้องนี่ฮู้ จักว่ามันมาจากไหน
<laughs> ครับที่ก็ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปเนาะ
ที่มาติดไป
ครับก็เป็นมา
แต่คนใส่หยังเอาถังไปลากขึ้นมาสำรอกซักขึ้นมาก็มาง่ายๆสบายใจอยู่ว่ามากก็ได้ว่ามีหยังเครื่องสังเวยด้านหน้ากันมันที่ว่าเพิ่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อมาแก้บน
เพิ่นเสียมามาแก่บนเพิ่นผู้ใดเพิ่นบาเพิ่นบนไว้แต่เพิ่นบ่แก่บนเพิ่นเอา
เพิ่นโศกเพิ่นหมาน
ตกเพิ่นมันเพิ่นก็มาบาลูกสอบลูกยังก็มาบามาบนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อยากจะผู้ที่มาก ผู้ซ่าเพิ่นก็เนี่ยพระดอกไม้ขันหามาถูกเทียมเพิ่นมาคิดมาสู่กันแล้วแต่ผู้เพิ่นคิดเพิ่นปรารถนา เพราะฉะนั้นไม่จะเบิ่งซื่อ
อันตอนตอนไปเอาให้อยู่จักมือครับตอนไปตอนไปเอาเพิ่นนี่
มือหนึ่งสองมือก็ได้
อืมบ่โดนทอเม็ดอันมณีทรัพย์เนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพาเขาไปข้างในดีกว่า
ไม่มันยาวเลยมันยาว
นี่เนี่ยเพิ่นคือหัวสั่งนี่เนาะ
แปดสิบเก้าเมตรได้หนูมันสั่น
อู้
ยาวพอเป็น
ยาวยาวไปมันเออครับ
ยาว
นี่เพิ่นคือสั่งนี่
เราก็เบิ่งเอาทั้งสองเจ็ดโอ้ทั้งสองสามทั้งสองสี่ ยูทูบสองสี่
แบ็กกี้ของสี
เบกกี้ของสี่เบกกี้ของสองสี่
อ่าคลองสี
คลองสี่คลองสี่
คลองสีนั่นดีจริงๆ
เบิ่งเอา
<laughs> ผู้ใดติดตามช่อง YouTube แบ็กกี้ของซีครับพี่น้อง
ถ้ามันโศกพี่น้องก็มาเอาเบิ่งก็มาเอาเออไปที่
ยินดีต้อนรับเนาะ
ที่ต้อนรับ
เออ บ้านเฮารีสอร์ทก็หลายอยู่ครับ <laughs> สิมาค้างคืน <laughs> เออมาเอาโศกเอาหมัน โอ้ยาวแฮง ครับ
สิบเก้าก็ไม่ปี
โอ้ ยาวยาวยาว ผู้เสด็จมาเนี่ยมันเป็นของง่ายแล้วพี่น้องยาก อืม
ไม่ตะเคียนทั้งนั้นแต่มันเกิดได้ใช้ผมก็บ่ฮู้จัก
อยู่อยู่บ้านอีหยังนี่ที่ได้มาเนี่ย
ในบ้านเจ็ดบ้านเฮา อันนี้เจ็ดน้ำนั่น
อืม
กูหลายสิกูหลาย
เขตกุดหวาย
อันนี้เขาอยู่หอยตะเมียมาทางเท่านี้
อ๋อหัวธาตุตรงตะเมีย ครับ พี่น้องผู้ใดไปอยู่เมืองนอกเมืองนากรุงเทพเมืองไทยครับบ่ได้มาเบิ่งทาง YouTube ช่องแบกกี้ของซีครับ ถ้ามีโอกาสมาอยากให้มาครับเอง
มาเบิ่งมาเที่ยวละดีคือเห็นพระคุณสิ่งทุกอย่าง
มามาเบิ่งของจริง
นั่นเป็นของจริงเอาโลด
เออ โอ้งามครับงาม ยาว แม่มณีทิพย์
ไม่ยากเหยียดพุทธลาพอดี
อืม
เก่าดีที่เก่าที่
ศาลาเพิ่นก็ร่มเย็นเนาะติดกับแม่น้ำโดมเฮา
นี่แต่กับศาลาฐานะ
อืม
คือต้องวิวท่องยังล่มล่ำดมไปเลยไปทั้งเหนือก็ได้ไปทั้งใต้ก็ได้
อันนี้อันนี้ทั้งสุดเพิ่น
นั่นคือมัน แต่มันจะสัตว์ว่าใดก็บ่จักมันเกิดเห็นมันจะเป็นก้อนใหม่มันว่าบอกเห็น
อืม
ดินฝังอยู่บักเลิก
ฝังอยู่ใต้ดินใต้แม่น้ำเลย
ใต้ดินใต้น้ำ
อืมครับ
พอเอาขึ้นมากอะ ว่าร้ายเหมือนกันเลยสองสามวันไปแล้วอะไรมาก ออกคนหยัดย่องบ้านเท่านี้ละมันเทียมมันเทียบเนี่ยหุ้มกันไปแล้วเจ็ดคนแปดคน
อืมครับ
ซอยกันไปพลังร่วมทำที่กันไปเอามา พอเป็นคนจับบนไว้ แต่คนตากแดด
ครับ
เป็นการตกในลาพื้นละ แต่คนมาอยู่นอกนี่ก็คือรู้สึกว่า เป็นผู้สร้างซอยก็หลายอยู่บ้านใดเพิ่นมาเพาะโม่มานำก็ได้นี่มาสร้างซอย
ครับ
สลาทาน้ำเป็นบันไดทาน้ำอาชีพเป็นเงินก็หลายพอสมควรแต่ก็ได้ทำนี่ในสองสามปี
อืม
นั่นคนก็ให้หินนั่นคนก็ให้ทราย แพ้ว่าบริจาคให้ปูน ถ้าผู้ละรถสองรถก็มี
อืม
ต่อเมื่อมากมากเป็นเงินเป็นก้อนมี
ให้ปูนให้เหล็กมากบ่ครับ ผู้ ผู้เพิ่นศรัทธา มีปูนมีเหล็ก
เป็นผ้าแดงเป็นเครื่องพวงมาลัยพญาเจ้าบ้านไหนเป็นมา มาผงเพิ่นมา ของมาเราเพิ่นนี่มันก็มาผูกไว้ แต่คนใดยังก็มาจัดเพิ่นก็มาจัดบ้านเพิ่นตั้งมาเพิ่นว่าวัดทั้งไหนเพิ่นก็ว่าลงมาเที่ยวมาเบิ่ง มาเห็น
อยู่นี่ก็ได้ลุงอยู่นี่ก็ได้ อยู่หม้องเก่านี่ กำลังงามเออ
งามบ่
เออนี่กำลังงาม
พี่น้อง
อ๋อ
บ้านไกลยังมาเที่ยวกลับมาเบิ่งเอาเลยเนี่ยสถานที่วัดท่าน้ำของวัดเทพเกษมกับวัดเดียวกันนะก็วัดใหญ่
ครับผม
วัดเทพเกษมเป็นเป็นศาลาท่าน้ำที่ซื้อ นี่ก็แต่ก็เป็นสถานที่กรณีสงฆ์ก็ได้ซื้อขึ้นมาประมาณสองสามไร่ พอได้มา ให้พี่น้องมาสมโภชกับน้ำฤดูหนาว มือก็ไปสมโภชของค่าโควิดเนาะพี่น้องไปทางไหนก็ยาก มันเป็นปากที่ดัง
ครับ ก็
นี่ล่ะ
ก็ฝากช่องไว้นะครับลุงครับผู้ใดอยากเข้าอยากมาเบิ่ง
ถ้าอยากเบิ่งก็ต้องไปยูทูบเพิ่นเด้อแม็กกี้
ของสี
ข้องซีแม็กกี้ข้องซีไปเบิ่งเอาเด้อ
ฝากกดติดตามด้วย
อืม คือติดตามน้ำติดตามไปด้วยเบิ่งมันเป็นไงอยู่คนไหนตำบลไหนเมืองไหนก็อยู่อำเภอเดช ตำบลเมืองเดชเท่านี้ละ
อ่า
บ้านแขมบ้านเทพเกษมนี่มีสองบ้าน
ผู้ใดอยากมาเบิ่งอันเพิ่นตัวเป็นตัวจริงเนาะ
ปัจจุบัน เบิ่งตอนไม่จริงก็มาเบิ่งเอา
ครับมารูปเอา
มาลูบเอา
<laughs> ครับผม
ลูบเป็นเงินลูบเป็นทองมาลูบในทางมือหนัง
<laughs> ครับผมอ่า มื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะพอเนาะ
ฝากไว้สำนีก็ขอขอบคุณนักข่าวนำเด้อ
ครับผม ครับ ครับผม
แม่กี่สองปี
เวกกี้ของสี
ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป
ครับผมแล้วก็สำนักข่าวส่งเสริมเซดีออนไลน์ นะครับ อ่า ฝากขอบคุณครับคุณพ่อพินิจศรีไหมครับวิทยากรประจำวัดเทพเกษมเนาะครับฝากติดตามช่องเวกกี้ของสีนะครับพี่น้องโอกาสหน้ามีโอกาสสิถ่ายคลิปใหม่ๆมาฝากพี่น้อง ป้องไปสุภูทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ